สวัสดีครับ มาพบกับร้าน Maxwellcar นะครับ สาขาสุขาภิบาล 5 วัชรพลนะครับ วันนี้เรามาดูงาน ของขัด ลบรอยรอบคันพร้อมเคลือบนะครับ ของรถ Audi นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวรถคันนี้จะมีคราบและเป็นริ้วรอยต่างๆมากมายนะครับ ทั้งในตัวรถนะครับทำให้สีรถเหลือง แล้วก็ดูสี drop นะครับ วันนี้เรามาพบกับ 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ที่ทำให้ แรปสติกเกอร์เหลือง เหลืองๆนะครับ จากสีขาวกลายเป็นสีเหลืองให้ สว่างขึ้นมาครับ กลับมาเป็นสีขาวสว่างเหมือนเดิมนะครับ รอยก็จะหายรอบคันเลยนะครับ ช่างกำลังจะลงตัวน้ำยานะครับ จะมี 3M 3 เบอร์นะครับ 1 2 และ 3 ขัดหยาบขัดละเอียด แล้วก็ชักเงาด้วยอุปกรณ์และน้ำยา 3 ตัวนะครับ สนใจ